จริงๆอะผม ผมเป็นเอ่อติดตามเกี่ยวกับเพจคริปโต ครับแล้วก็ไปเจอพี่ในบทสัมภาษณ์ครับในคลิปนั้นแล้วกัน <laughs> ผมก็เลยเฮ้ยคนนี้ใครเนี่ย แบบ เป็นแบบดูแบบ เจ้าของเพจเขาเขารบนับถือเองเลย ก็เลยติดตามพี่ เป็นเขาเป็นใครนะก็เลยแบบ ติดตามมาจากช่องนั้นก่อนครับ ก็เลยแบบไปเจอครับก็เลยคลิปแรกที่ได้ดูผมไปดูไอ้เนี่ยพี่ซีรีส์เอ่อ How to Trade Like a Pro อ่า ก็เลยแบบเปิดโลกเลยทีนี้ <laughs> ก็เลยเริ่มติดตามมาเรื่อยๆเลย จริงผมใช้ฟิโบเป็นจากคลิปนั้นเหรอครับ <laughs> แบบขอบคุณมากเลยพี่แล้วก็ อธิบายประทับใจเหรอครับ ก็ประทับใจก็น่าจะเป็น ซีรีส์นั้นแหละครับเพราะว่าแบบเหมือนพี่แบบ ก็สอนจริงๆอะครับไม่ได้เอาอะไรเลย <laughs> แจกแจกเนี่ยแจกของ <laughs> ประมาณนั้นครับ หน้าเทรดนี่ มันจะ คล้ายๆกันกับที่ผมเรียนมาครับเป็นเทรดสั้นเหมือนกันแต่ที่ผมเรียนมามันใช้ อี เอ็ม เอ หกเส้นเลยครับ แล้วก็ เทรดก็ เก็บสั้นๆเหมือนกันครับประมาณ หนึ่งต่อหนึ่งจุดห้าอะไรประมาณเนี้ยอาอาคล้ายๆกันครับแต่ว่า เทคนิคก็แตกต่างกัน บ้างครับพวก โดยเฉพาะ อี เอ็ม เอ อะครับ <laughs> เส้นเยอะผมก็งงเหมือนกันผมก็เลยแบบ ยัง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 ไม่โดนยังไม่โดนใจเท่าไหร่ <laughs> ก็เลยแบบลองศึกษาในเพจพี่ก่อนครับ ก็มาเจอก็เคยเอาไปลองใช้อยู่นะครับ อี เอ็ม เอ สิบสี่กับหกสิบตอนแรก <laughs> เห็นเห็นพี่แบบ พาเทรดใน YouTube เนี่ย ประมาณเนี้ยครับ โหอันนี้แบบ ตอบได้อย่างมั่นใจเลยครับเพราะว่า ผมเห็นพี่เป็น อาจารย์ของอาจารย์อีกท่านหลายๆท่านเลย <laughs> ผมก็แบบโหไม่น่าจะ สงสัยอะไรแล้วมั้ง <laughs> อะไรประมาณเนี้ยครับ ก็นั่นแหละ ผมเคยทักไปแล้วครับรอบหนึ่งแต่ว่า อย่างตังค์ยังไม่ถึงก็เลยหายไปเกือบปีอะครับ <laughs> ก็เลยแบบทักไปสักอีกที ก็ได้ตังค์จาก ช่วงคริปโตบูมพอดีครับก็เลยโอ้โหพอดีเลย <laughs> ลงเรียนดีกว่า <laughs> ประมาณนั้นครับ ก่อนมาเรียนกับพี่พลเหรอครับ ผมเทรดเอ่อมันมันได้ได้เสียเสียครับมันเหมือนมันเป็นเทรดเป็นวงกลมอะครับเทรดไปเทรดมาคือเราไม่รู้ว่า อ่าเรามันเราไม่รู้ว่ากราฟมันจะกลับตัวตอนไหนวิ่งไปถึงไหน คือเราไปเข้าตรงกลางไม่ก็ไป ไปแบบไป impulse มาแล้ว โดนตลอดเลยประมาณนี้ อีกอย่างช่วงนั้นแบบผม ไม่ค่อยละเอียดด้วยอะครับไม่ค่อยมี key level ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเทรดได้มั่งเสียมั่ง อยู่ประมาณปีหนึ่งอะครับก็ ก็เลยแบบสงสัยเกิดอะไรขึ้นมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆแล้วทีเนี้ยเราก็พยายามศึกษาหาความรู้มาเรื่อยๆ คือบางทีมันก็รู้ทุกอย่างแต่ ใช้ไม่เป็นเลย <laughs> คือเอามาผสมผสานกันก็เละไปหมดอย่างเงี้ยครับ มันก็ เริ่มอึนๆมึนๆก็เลยแบบต้องมีตัวช่วยแล้วแหละต้องมีโค้ชแล้วแหละอะไรประมาณเนี้ยครับ โอ้พอใจมากเลยครับพี่ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี้ยอย่างที่บอกครับผมเทรดแบบ มัน เหมือนเทรดเป็นวงกลมอะครับได้ได้เสียเสียวนไปวนมาอย่างเงี้ย แล้วบางอย่างอะ เรา เขาเรียกนะ ผมก็แบบบางปัญหาตอนแรกก็สงสัยพอทำ backtest ไปเรื่อยๆแบบเอ้าเรารู้เองเลยชะชะงั้นเลย <laughs> อะไรมาณนี้ ยังไม่ได้ถามเลยนะแต่ว่า เออเราเห็นภาพไปเองซะงั้น แล้วก็ mindset อะ mindset มันจะตามมาจากเทคนิคที่ดีก่อน <laughs> ในส่วนตัวที่ผมคิดนะตอนแรกผมผมก็พยายามแบบเวลาก่อนหน้านี้เสียก็ พยายามแบบไปปรับ mindset นู่นนี่นั่นคิดบวกอะไร <laughs> ต่างๆกันานะสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ปรับที่ฝีมือ skill เราอะมันก็ยังวนอยู่ที่เดิมอยู่นะประมาณเนี้ยครับ ถ้าแตกต่างนี่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการทำการบ้าน backtest อะครับ คือ ผมคิดว่าตรงเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยครับที่ที่พลแตกต่างจากที่อื่น เพราะว่าการทำ backtest นี่ส่วนมากที่อื่นเขาให้ทำนิดๆหน่อยๆอะสิบชุด ยี่สิบชุดอะไรมาเนี่ยจริงๆก็ประมาณสิบชุดนะก็ส่วนใหญ่ผมเรียนมาสามที่ <laughs> ก็ประมาณสิบชุดแบบมันน้อยครับพอดี เราไม่เห็นภาพจริงๆพอทำเยอะๆไปเราเห็นภาพด้วยตัวเองอะแล้วเราจะเข้าใจด้วยตัวเองเลยด้วยซ้ำครับพี่ ผมคิดว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่แตกต่างที่สุดเลยสำหรับพี่ สิบชุดแรกอะ ผมเข้าด้วยแบบ ความรู้เก่าด้วยบวกกับอ่าความรู้ของพี่ไปด้วย ทีเนี้ยผมก็พยายามหาเนี่ยหน้าเทรด pullback อะไรอย่างเงี้ยก็ เข้าตรงตามสเปคที่กำหนดบ้างไม่ตรงบ้างบางที ผมก็เลยเทรดไปวันยี่สิบชุดยี่สิบชุดนี่ก็ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากพอมาถึงที่สามสิบชุดเนี่ยผมก็เลยนั่งนึกในใจว่า ถ้ามี pullback แล้วแล้วก่อน pullback มันต้องเกิดอะไรเนี่ยก็เลยก็เลยไล่แบบย้อนไปดูอ๋อมันต้องมีพวกชุดกลับตัวอะไรนู่นนี่นะก็เลยแบบพยายามไปเทรดชุดนั้นด้วยอะไรให้มันแบบผ่านๆตาบ่อยๆอะไรประมาณ พอถึงห้าสิบแล้วเราก็กลับมาเทรด pullback เหมือนเดิม <laughs> พอชุดสี่สิบถึงห้าสิบผมก็กลับกลับมาเทรด pullback เหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยครับ มันจะ ทำให้เราเห็นภาพรวมต่างๆเป็นหลายรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามไปอย่างเงี้ยนี่ ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันทำให้ผมเห็นภาพชัดขึ้นมากกว่า อืมก่อนหน้านี้อะครับ ปัญหาหลักของผมเลยคือ เข้าไม่คมบางทีเข้าแล้วแบบ โดนเกี่ยว เอส แอล มั่ง แล้วทีเนี้ยพอมันเป็นคริปโตนะครับผมก็เทรดทั้งขึ้นทั้งลงเลย <laughs> อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็โดนตลอด แต่พอมาปรับปรับใหม่แล้วเรียนกับพี่พลแล้วก็ เลือกสินค้าก่อนเลยอันดับแรกเราต้องเลือกสินค้าที่เราได้เปรียบเราเข้าใจในตัวมันก่อน แล้วตรงเนี้ยมันมันก็ช่วยแก้ปัญหาได้ดีครับหนึ่งเลยคือความเสี่ยงมันเหมือนมันตัดความเสี่ยงออกไปเราก็เทรดแค่ขาขึ้นอย่างเดียว หรือว่า รอ รอ เวลาอะไรแบบเนี้ย ถามว่าแก้ปัญหาตรงจุดเลยครับสำหรับผม เนื้อหานี่ ก็เริ่มจากพื้นฐานนะครับสำหรับคนที่มีพื้นฐานนี่ก็เข้าใจได้แน่นอนก็ตั้งแต่ อ่า ค่าเงินคืออะไรสกุลเงินคืออะไร ขึ้นลงเพราะอะไรอย่างเงี้ยข่าวมีผลอย่างไร แล้วก็ เทคนิคต่างๆทั้ง pullback เอ่อ พวก เอส เอ็ม ซี อะไรอย่างเงี้ยที่คนก็เอ่อ ยัดเข้ามาให้อะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดหรอกได้ใช้ไม่กี่หน้า ลำดับการเรียงเนื้อหานี่ก็ เออเนี่ยลำดับการเรียงเนี่ยผมเรียนมาก่อนหน้าเนี่ย คือบางคนอะเขาเขาสอน ยัดยัดแต่ คือจริงๆแบบศัพท์อะพี่ <laughs> มันเป็นศัพท์เทคนิคเยอะมากเลย <laughs> ผมไม่เข้าใจ เออเขาทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องยากกว่าเดิมอีกเลย <laughs> อ่าตรงเนี้ยที่คนทำเรื่องยากให้มัน เข้าใจง่ายขึ้น เนี่ยแหละ แล้วก็ กดกุศโลบายการทำการบ้านนี่เหรอผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจกันโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอพี่ เยอะไปไหม <laughs> ห้าสิบชุดพี่ขอห้าสิบชุดมาโทรมา <laughs> ผมก็งงอยู่ตอนแรกแต่ว่าทำไปครับผลลัพธ์มันสวยงามเสมอ แรกๆมันก็ลำบาก นิดนึงแต่พอทำไปเรื่อยมันก็จะเร็วขึ้นเองครับ ดีเลยครับผมชอบชอบครับตรงนี้ ถ้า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 ตอบตรงที่ว่าดีกับผมยังไงอะครับ คือ ผมอะ มองมองภาพออกแล้วที่ว่า มันจะจุดไหนมันจะเด้งจุดไหนเราควรเทรด pullback จุดไหนเราควรแบบอาจจะเสี่ยงเล่นก็ได้หรือว่าไม่ไม่เล่นก็ดีกว่าอะไรแบบเนี้ย มันมันแยกออกแล้วครับตรงเนี้ยผมเลยรู้สึกว่ามัน เราก็ไม่จำเป็นต้องเล่น ทุกท่าก็ได้ <laughs> อะไรแบบเนี้ยครับเราแค่แค่รอถึงเวลาก็ไม้สองไม้แล้วก็ ไปทำอย่างอื่นก็ ออกกำลังกายอะไรตามภาษาผมถึงเวลาอย่างเงี้ย จุดเนี้ยครับที่ผมคิดว่ามันแตกต่างที่แบบว่า ห้าสิบชุดที่ผมทำการบ้านมา ก่อนหน้าเนี้ยผมก็ รอผมก็ไม่รู้ว่านี่เป้าหมายที่จะรอเลยทำ รออะไรอยู่นั้นเนี่ย <laughs> รอท่าไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยครับ โอ้ผมบอกเลยครับพอแน่นอนครับชุดนี้ สำหรับถ้าในกรณีที่ทุกคนทำการบ้านเยอะนะครับผมคิดว่า ยังไงคุณก็เอาตัวรอดได้แน่นอนครับ ในตลาด ไม่ยากแล้วก็ ไม่ยากเกินความสามารถแน่นอน แต่ต้องปรับเรื่อง mindset ด้วยนะ <laughs> mindset นี่ต้อง เทคนิคดี mindset mindset จะดีตามอะไร สำหรับผมคิดว่า ทำได้จริงครับ แต่แต่แต่ผมแล้วมันก็แล้วแต่คนด้วยนะครับพี่ผมคิดว่าอย่างนั้นบางคนเขาไม่มีพื้นฐานเลยอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะใช้เวลาหน่อยใช้เวลาในการทำการบ้านนู่นนี่นั่น ปรับโครงสร้างความรู้ของเขาใหม่บางคนเขาก็เรียนมาหลายที่แบบมันความรู้มันตีกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนกับที่พี่บอกบางคนเขาก็แบบดูแค่วิดีโอเขาก็สอบได้เลยเพราะว่าเขาอาจจะมีพื้นฐานที่ความรู้ที่แน่นมาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เนื้อหาวิดีโออะครับมันละเอียดแน่นอนครับคือ พี่พลจะกำชับตลอดว่า ดูวิดีโอสองรอบนะ ถ้าไม่พอถ้าไม่เข้าใจดูสามสี่รอบไปเลยอะไรแบบเนี้ย คือทุกคำตอบทุกอย่างมันอยู่ในนั้นหมดแล้ว แล้วถ้าแบบ แทบจะไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเลยซ้ำถ้าแบบดูแล้วก็จดรายละเอียดดีๆอะครับ คือพี่พลแก้ปัญหาทุกอย่างสำหรับนักเรียนก่อนหน้าหรือ ลงในคลิปหมดแล้ว <laughs> แล้ว แล้วปัญหาส่วนมากเราก็โดนกันอย่างนั้นอยู่แล้วที่ไปที่พี่พลแก้ให้ในคลิปอะไรประมาณเนี้ยครับ คือสรุปว่า ใช้ได้จริงครับเรียนแล้วใช้ได้จริงเลย แต่ต้อง จดละเอียดด้วยนะครับให้ความสำคัญกับการจดบันทึกสรุปออกมาด้วย ประมาณเนี้ยครับ โอ้บรรยากาศบรรยากาศในคลาสนี่คือสนุกครับสนุก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มัน เพื่อนๆเขาก็แบบ คอยแบบผลักดันกันตลอดอะครับพี่ มันก็ต้องมีแบบคนที่แบบทำแล้วก็ เพื่อนเขาอยากทำตามด้วยอะไรประมาณเนี้ยมันต้องมีคนผลักดันกันหน่อย <laughs> ที่พลดุไหมเหรอนี่ก็ ถ้าแบบ โอ้ก็จริงก็นิดหนึ่งแล้วกัน <laughs> ดุนิดหนึ่ง จริงๆอะพี่พลเขาก็อยากให้ให้เราได้ความรู้จริงๆเข้าใจจริงๆอะครับมันก็เหมือนครูสอนนักเรียนนะครับก็ต้องมีดุด่ากันบ้าง ถ้าเราแบบนอกลู่นอกทางไปหน่อย ทำอะไรแบบไม่คิดอย่างเงี้ย <laughs> เข้าแล้วคมเข้าแล้วพุ่ง stop สั้นนี่ เรื่องจริงครับเรื่องจริง คือ ทุกคนในคลาสถ้าฝึกทำการบ้านแล้วก็จบคอร์สมา ฝึกเยอะๆฝึกหนักเนี่ย จะมองเห็นจุดเข้าเหมือนกันครับไม่ต่างกันอาจจะเข้าเหลื่อมๆกันนิดหนึ่ง เอส แอล เอส แอล ก็ที่ที่เดียวกันครับเข้าแล้วพุ่งแน่นอนครับอันนี้เรื่องจริงครับตอบได้เลยถ้า ถ้าเราฝึกหนักมาหนักแล้วแล้วก็ เราจะมองเห็นจุดเดียวกันจุดเนี้ยแหละ <laughs> ควรเด้งแล้วควรไปแล้วอะไรเนี่ย ครับ ผมก็อย่างที่ต่อไปแบบก่อนหน้านี้ มันก็เข้าแม่นแล้วก็เข้าแล้วพุ่งเลยอะครับ ก่อนหน้าเนี้ยผมก็เทรดไม่ได้เนาะเทรดวนไปวนมาได้บ้างเสียบ้างเงี้ย เหมือน เหมือนกับผมโยนความรู้เก่าทิ้งแล้วมาเรียนกับพี่ใหม่เลยอะครับ ผมก็ใช้แต่ความรู้พี่อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย มันก็พัฒนาขึ้นไหมมันก็ พัฒนาขึ้นครับไปในทางชุดความรู้ใหม่ของพี่ไปเลยอย่างเงี้ยผมก็ หยุดใช้ความรู้เก่าผมละอะไรอย่างเงี้ย สำหรับ พี่พลแล้ว ผมคิดว่าพี่พลก็เหมือนพี่ชายแล้วกันนะครับแบบคอยแบบ พูดคุยแบบ แซวเล่นในในยามบางเวลาได้จริงจังในยามทำงานแล้วก็ ว่ากล่าวตักเตือนกันได้เหมือนครูคือจริงๆพี่เหมือนทั้งพี่ทั้งครู อะไรมาเนี่ยครับเพื่อน เพื่อนนี่ไม่ได้ <laughs> ก็ ผมคิดว่า พี่พลน่ะเหมือนครูครับแล้วก็เป็นพี่เลี้ยง ในบางเวลา หาได้ยากมากๆครับที่โค้ชที่แบบว่าจะสอนเราขนาดเนี้ย มัน ปกติก็มีแต่แค่แบบยัดเนื้อหาให้ไปเรียนไปเรียนเรียนแล้วก็ศึกษาเองบ้างบางทีแล้วก็แพงนะครับบางทีเนื้อหาที่เรียนมา เทรดไม่ได้ ได้แต่เนื้อหากับท่าเทรดเฉยๆครับแต่เอาไปเทรดจริงไม่ได้ ก็ครับ ความรู้สึกที่มีต่อพี่เหรอ ผมคิดว่าพี่เป็นครูท่านหนึ่งเลยแล้วกันครับ เพราะปกติ ถ้าครูใน การเทรดของผมนี่ผมมีหลายท่านแล้วแต่ผมรู้สึกว่าเฉยๆกับ ก่อนหน้านี้มากเลยครับเพราะว่ารู้สึกยังทำอะไรกับ ความรู้นี้ไม่ได้หาเงินจริงยังไม่ได้ความรู้นี้พวกเนี้ยครับ พอมาถึงพี่ผมก็รู้สึกว่าเออของจริงอะคนเนี้ย แบบประมาณเนี้ยครับ จริงๆอะ มาเรียนเถอะครับ คือก่อนหน้าเนี้ยคุณเสีย มาเยอะแล้วคุณลองเสียอีกสักครั้งดีกว่าแล้วคุณจะรู้ว่าแบบคุ้มค่ามากๆเหมือนผมเนี่ยของพี่พลเป็นอาจารย์ท่านที่สามแล้วกันครับท่าน ท่านแรกเอ่อ เขาก็สอนด้วย อี เอ็ม เอ ซะส่วนใหญ่ คนที่สองนี่โหหนักเลยพี่เจอ hedging อะไรอะซื้อทั้ง buy ทั้ง sell ไม่ต้องมี เอส แอล โอ้โหปวดหัวมากเลยนะ ศัพท์นี่กระจุยกระจาย อันนี้ก็ไม่ไหวครับผมก็ออกมา แล้วก็ ผมตั้งใจแล้วผมเก็บเงินว่าจะมาเรียนกับพี่พลเป็น คนสุดท้ายแล้วผมมั่นใจแน่ๆเลยตอนนั้นผมก็เลย จัดการทักหาพี่พลแล้วก็ ขอรายละเอียดครับแล้วก็ตัดสินใจเรียนเลย อยากแนะนำเพื่อนๆครับถ้าใครสนใจก็ เอาเลยครับอย่าลีลาให้เยอะ เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าจะเสียเงินเยอะกว่า คอร์สเรียนที่คุณเสียไปซะอีกผมว่า มันจะเสียไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะคอร์สเรียน แนะนำครับ จริงๆออธิบายเพิ่มก่อนแล้วกันครับว่าไอ้ผมอะ เคยเคยทักไปนะครับไปเกือบจะได้ไปเรียนแล้วผมตอนแรกผมก็ดูเพจพี่พล ทำไมชื่อคอร์สมันคล้ายๆกันเลย <laughs> ผมก็เกือบเรียนไปแล้ว แต่อันนั้นแบบอันนั้นถูกกว่าอะไรผมก็เลยดูรายละเอียด ทำไมมันเหมือนกันเลยเนี่ย ก็เลยแบบ ยังยังไม่ตัดสินใจเหรอ ก็เลยแบบ มันก็ต้องของจริงดิถ้าถ้าจะเรียน แนะนำครับถ้า อยากฝากถึงเพื่อนๆครับถ้าใครสนใจจะเรียนแนะนำให้เรียนกับ เอ่อเจ้าของวิชาตัวจริงดีกว่าครับต่างกันไหมอันนี้ผมไม่รู้ผมไม่เคยเรียนของก๊อฟ แต่ว่าผมว่าแนะนำของจริงก็คือของจริงอะครับ ผมแนะนำของจริงมากกว่า ฝากถึงรุ่นน้องนะครับที่ได้วิดีโอการเรียนของพี่พลไปแล้วผมแนะนำเลย ทำตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดเลยครับแล้วก็ ถ้ามีเวลาว่าง รีบทำ backtest ก่อนเลยครับ เพราะว่า มันจะได้แบบ รีบปรับพื้นฐานของเราไปด้วยแล้วก็รู้จุดข้อดีข้อเสียของเรา แนะนำครับให้ทำ backtest เยอะๆ พอถึงวันเรียนแล้วมันจะ มันจะทำไม่ทัน <laughs> มันจะมี ทั้งแบบ forward test ด้วยนู่นนี่นั่นด้วย อัดเข้ามาอีกเราอาจจะทำไม่ทันเวลาก็ได้ แต่จริงๆก็นั่นแหละครับถ้าใครที่ได้สมัครแล้วลงไปก่อนก็มีเวลาก็ ดูสรุปจดบันทึก แล้วก็ทำ backtest ทำตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะว่าผมก็เคยแบบแอบไปทำนู่นทำนี่เหมือนกันมันก็เสียเวลาไป <laughs> นอกลู่นอกทางนิดนึงอะไร แนะนำที่คนแนะนำมาดีแล้วครับทำแค่แบบแค่ทำตามก็พอครับตอนเนี้ยไม่ต้องคิดอะไรมาก เข้าใจครับบางคนอาจอาจจะแบบดื้อนิดนึงจริงเหรอไม่ลองดูหน่อยแล้วกัน <laughs> ประมาณเนี้ยครับ